นี่ประตูห้างที่นี่เขาเปิดตลอดเวลา ครับผม
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บผมัเติ้ลนะครับ
บ ผมเฟิร์สวันครับผม
อ่ะเป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับเซวา
โอ้ยก็ขอบคุณทางเซวามากที่แบบชวนพวกเรามานี่ก็ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกของพวกเรากับเซวาเลยก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าก็เป็นการแบบ
ใช่
rebrand ด้วย reborn ของทางเซวาแล้วเราก็เหมือนได้แบบว่าได้มาร่วมกับทางแบรนด์ขอบคุณมาก
ใช่ครับ จริงซึ่งแบบว่าคือดีใจมากๆเพราะว่าแบบงานคือจัดแบบยิ่งใหญ่มากจ่ริงๆครับผมแล้วก็คือเป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้มาที่ห้างนี้ครับผมคือแบบตื่นเต้นมากๆครับผม
ใช จะถูก ฮะ
ไม่ไม่ไม่อ่ะแล้วได้มาทำกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
ใช่
ชอบกิจกรรมไหนบ้าง
ใช่ โอ้จริงๆก็ชอบทุกกิจกรรมแหละฮะ
โอ้ยจริง ไม่เราชอบเล่นกิจกรรมกับพี่ๆแฟนคลับอยู่แล้วแล้ว
ใช่ครับผมรู้สึกแบบเหมือนแบบได้แบบละลายพฤติกรรมกัน
จริง
แต่ว่าพี่
ไม่แต่บางคนก็ละลายไปหลายรอบแล้วนะ
เขาพี่ก็หมด <laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม แต่สนุกดีสนุกมาก
นิดนึงเนาะฟอส
ก็พี่เติ้ลโกงอ่ะ
เอาไม่ได้โกง
ไปดูย้อนดูคลิปนะ
ก็โกงก็แพ้อยู่ดี
แล้วใครชนะคะใครชนะ
ผมก็ผมเก่ง
โอเค ยอม
แต่ว่ามีแบ่งคะแนนให้ได้เพราะว่าพี่เติ้ลเขาทำไมอ่ะ
ก็พี่เติ้ลคีบได้น้อยอ่ะ
ไม่มันมีสีขาวแค่นั้นไงถ้ามันมีมากกว่า
มันเหลืออีกหนึ่งลูก
อีกลูกมันตก
อ่ะฝากเซวากับทุกคนหน่อยกันค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์เซวาด้วยนะครับผมเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่บอกเลยว่าแบบมีคุณภาพมากๆครับผมผลิตภัณฑ์เขาคือดีทุกตัวครับผมก็ฝากด้วยครับผมใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็อยากให้เปิดใจลองครับผม
อืม อืม ใช่ ก็เถียงไปเล่นๆแหละครับ
<laughs>
ผมก็ชอบเถียงไปเรื่อยครับบางทีก็เงียบใจบ้างเถียงกันบ้างครับ
พี่เลยอยากรู้ว่าใครชนะ
ถ้าผมแพ้ผมก็จะเงียบ ถ้าผมชนะ
ทำไมแล้วไงเราจะเสียงดังขึ้นเหรอ
ผมก็จะเถียงเรื่อยๆจนกว่าผมจะชนะครับผม
อ้าวเหรอ
ซึ่งโดยปกติพี่เติ้ลไม่เคยชนะเลยเหรอ
ก็มีชนะบ้างครับชนะแล้วผมก็หนีเลย
อ้าวเหรอ
<laughs> เออจริงชนะแล้วหนี
หนียังไงยังไงเฟิร์สเขาหนียังไง
เพราะเดี๋ยวผมจะไปแบบตามไปเถียงจนผมชนะ
อ๋อก็คือจะไปดึงเอา
ต้องชนะเราต้องรีบหนีก่อนจะเพราะว่าเดี๋ยวแบบผมลืมไงถ้าผมลืมก็จะกลายเป็น
ใช่
แปลว่าจริงๆเฟิร์สไม่มีทางยอมแพ้
พี่เติ้ลชนะ ไม่ยอมอยู่แล้ว
ไม่เลยเหรอสมมติถ้ามี
ก็ยอมบ้างถ้าแบบเรื่องไหนผมผิดก็ยอม
อะไรอะไร
แต่คลิปที่ผ่านมาออกมาหน้าเราดูไม่ยอมทุกรูปทุกคลิปแล้วหน้าเราดูแบบ
จริงไหมฮะ
ก็ผมไม่ผิดไง
เออ
เอาเขามีหลักฐานเดี๋ยวก็ไปดูใครผิดไม่ผิด
อ้าวอะไรไม่เป็นไรอ่ะ
เออ
แต่สรุปพี่ยินนะสรุปใครผิดคะ
เนี่ยเริ่มไม่ยอมแล้วเนี่ย
พี่เติ้ลครับ
ครับผมเองครับ
เออแต่น้องผิดยังไงก็ยังก็งอได้ใช่ไหม
ได้ครับ
จริงๆเราจะไปต้อง spoil ยอมน้องมาหรือว่า
จริงๆไม่เลยผมไม่ชอบ spoil เลยเพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวติดเป็นนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อันนี้เราพร้อมเพิ่มคดีแล้ว
<laughs> ผมไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นครับ
เออ
ครับ
เฟิร์สจริงๆเขา spoil เรามะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
แมว
แมว
มอเตอร์ไซค์มาเตรียมมาตอบ
ครับผมอ๋อไม่ใช่แมวเหรอฮะ
จริงๆเขา
<laughs> มอไซค์
โอ้โหแมวอะไรร้องดังขนาดนี้ล่ะครับ
<laughs> ครับผมอ๋อผมก็น่าจะ
ฮะ
spoil แหละ ก็ไม่หรือไม่
อาจจะไม่
อันนี้ถามพี่หรือคุยกันเอง
<laughs> คุยกันเองตอนนี้
คุยกันเอง
กำลังเถียงเสียงในหัวกันอยู่
ครับผม
ส่วนใหญ่ในค่ายใคร spoil เฟิร์สสุด โอ้ใคร
มีเหรอ
เยอะแยะ
ก็ไม่มีครับส่วนมากเขาก็ยึดตามหลักความจริงว่าผมถ้าผมถูกผมก็ถูกอ่ะพี่ก็เข้าข้างผมแล้วผมถูกก็ถูกแล้ว
เพราะโดยปกติเฟิร์สคือไม่ผิดอยู่แล้ว
เอ้าแต่ล่าสุดที่ญี่ปุ่นผมผิดไหมผมถามแค่นี้แหละ
อ้าววันนี้ต้องชี้แจงนะพี่อยากรู้
อ่ะแล้วมันมาญี่ปุ่นได้ยังไงกัน
อ่ะ เอ้า ก็พี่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 เขาอยู่ข้างผมก็ผม ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะแล้วพี่เติ้ลมาพูดอ่ะ
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่พูด พี่อาจจะนี่ก็ได้
อ่ะได้คือ
พูดไปเรื่อย
อ่ะ
พูดไปเรื่อยมันควรพูดไหม
เอาเราเหตุผลสู้ดิน้องเขาถามเหตุผล
ผมมีอยู่แล้วเหตุผล ผมพูดไปเรื่อย
อ่ะไปแล้วนี่นี่นี่ดูมีอันนี้แหละคือ
ครับ ไม่งอนไม่งอน
เขาไม่งอนหรอก
จบแล้วจบแล้ว
แต่จริงๆแล้วคือญี่ปุ่นก็คือเราก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว
ไม่จริงๆไม่ต้องเคลียร์ใจอะไรมาก
ครับ แหม
<laughs>
แล้วมาทำเป็นของขวัญวันเกิดเป็นตั๋วสวิตอะไรแหมก็ งอก็ตั๋วสวิตได้ไปแล้ว
อ้าวซื้อแล้วซื้อแล้วด้วยคือตั๋วสวิตได้แล้ว
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่มี
เอาก็บอกแล้วว่า
ก็ใช่แต่ยังไม่ได้ซื้อยังหาคิวไม่ได้เลย
จะ แล้วของขวัญวันเกิดจะมาเอาตั๋วสวิตอีกอะไร
อย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวอย่างอื่นก็ได้
ก็มันก็ทำแล้วเออ
นี่เหมือนเฟิร์สรอโอกาสนี้เลยอะ
<laughs>
คือเฟิร์สไม่ยอมพลาดสวิตแน่นอน
ไม่ยอมครับ
ผมก็ไม่ยอม
เอา
อ่ะก็ถูกแล้วก็เธอจะเอาทำไมจะไม่พลาดกันดีแล้ว
เอาก็ไป
ไม่แต่ว่าพี่เติ้ลจริงๆคือเตรียมเรื่องสวิตมาแบบปีหนึ่งแล้ว
ไง
ครับผมจริงถ้ามีเวลาปุ๊บไปเลย จริง
ตอนนี้ได้เคลียร์ยังคะคิว
ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
พี่ต้อมไม่กลัวเหรอคะเดี๋ยวคดีใหม่มันจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวแบบ
มันสะสมมันเลื่อนไปเรื่อย
ฮะ ก็นิดนึงแต่ว่า ก็กลัวพี่ออฟด้วยในการเคลียร์คิว
ไม่เราเอางานก่อนไงงาน
เรางานก่อนเพราะว่าจริงๆช่วงนี้มันก็เป็น
แปลว่าสวิตไม่ต้องไปก็ได้ใช่ไหมเฟิร์ส
เดี๋ยวมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ว่างใช่เรารอได้ครับผมยังไงเราก็อยู่ด้วยกันไป
ได้
รอไปนานๆอัว
อีกนาน
ๆจริงๆเฟิร์สมีกำหนดไหมว่ามันจะต้องมีประมาณเมื่อไหร่เดี๋ยวบางทีลืม
ใช่ จริงไม่มีเลยครับผมแค่ได้ไปด้วยกันก็พอแล้วครับ
ถ้าเกิดว่ารอนานขนาดนี้พี่ว่าต้องอยู่สักครึ่งเดือนแล้วนะ
อะไรนะครึ่งเดือนเลยเหรอ
ถ้ารอนานขนาดนี้
ครึ่งเดือน ขึ้นเถอะนะ
ไปทำงานเหรอ
<laughs> อาจจะยัง
ไปทำงานเหรอ อันนี้คิดเหมือนกันแล้วคิดเหมือนกันแล้ว
อาจ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังอาจจะไม่ถึง
อาจจะยังฮะ อ่ะครึ่งปีอาจจะไม่ได้
ฮะไปนานขนาดนั้นเหรอไม่ทำแล้วงาน
แต่เราจะมีเวลาเหรอ
กลัวไหมว่าเปลี่ยนสวิตช์เป็นเชียงใหม่เพราะอากาศเย็นเหมือนกัน
ก็จริงๆผมว่าได้นะ ขึ้นดอยเหมือนกัน
ไปหันไปดูหน้าด้วย
ไปเมืองกาญไงไปเมืองกาญ
เติ้ลได้แต่เติ้ลได้แต่ดูเฟิร์ส
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเมืองกาญเดี๋ยวไปอยู่แล้วใช่เพราะว่าเมืองกาญ
อ๋อ
นัดแนะไว้แล้ว
แบบไม่ไกล ไปเดี๋ยวว่างวันเดียวก็ไปได้
ก็คือเตรียมพาน้องไปที่ไร่อีกแล้ว
ถ้ามีเวลาไปอยู่แล้วจริง
ดูพี่เต้ยคือปัญหาคือเรื่องเวลาล้วนๆ
ๆใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าเราสองคนก็ยังอยากทำงานอยู่
แต่คือปีหน้าคิวเราก็คือแน่นก็ไม่น่าจะได้ไปแล้วนะเฟิร์ส
โอ้ย ก็ไม่เป็นไรครับทำงานก่อนก็ได้
เออ
แล้วปีถัดไปก็ได้ถ้าปีหน้าไม่ได้
แป๊บนึงปีหน้ายังไม่ถึงเลยจะปีถัดไปแล้ว
อ๋อ
ไม่หมายถึงถ้าแบบปีหน้าไม่ได้ไงก็รอได้ครับผม
อ่าปีหน้าไม่ได้
ไม่มีความตั้งใจมาถ้าไปแล้วอยากทำอะไรที่นั่น
โอ้
แค่อยากไปดูเลยครับผมไม่แบบมันเหมือนมันเป็น เมืองในฝันที่เราอยากไปตั้งแต่เด็กๆเราเหมือนก็แค่แบบอยากไปดูว่ามันเป็นยังไงอยากไปแบบ ดูว่าแบบเออที่นู่นเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบภูมิอากาศเป็นยังไงแล้วก็อุณหภูมิเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงแล้วก็แบบบ้านเมืองเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาหารเป็นยังไงช็อกโกแลตอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
ที่ขนาดไม่อยากไปแต่ดูเหมือนทำการบ้านมาหมดแล้ว
อ๋อไม่ครับผมอยากรู้
จริงๆแสดงว่าคือเติ้ลทำความฝันให้น้องเหรอเพราะว่าน้องแบบเป็นฝันของน้อง
ไม่จริงต้นตัวเองก็อยากไปด้วยไม่เคยไปเหมือนกัน
ใจตรงกลาง
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปให้ได้เร็วที่สุด
ทำไมถึงชอบสวีทอ่ะ
รู้สึกว่าแบบธรรมชาติน่าไปดีแบบว่า
แบบเราเห็นแบบในโซเชียลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสวิตมันแบบเมืองเขาสวย
อยากได้ยินไหมว่าพี่เขาพูดว่าอะไร
พูดว่า
ไปสวิตหรือไปสวีท
<laughs> อันนี้อยู่ไหนก็สวีทได้
ไม่เคยสวีทครับ
เราก็โอ้ย้
โอ ย
อันนี้เริ่ม
พี่ชอบ
อันนี้ระบบทำงานแล้วนะ
ฮะ
ระบบเริ่มทำงาน
ปล่อยให้ระบบทำงานไปฮะ
อ่ะ
อันนี้เฟิร์สเห็นคลิปที่พี่เติ้ลเขาสัมภาษณ์ครั้งก่อนไหม ที่เขาพูดล้อเล่นกับระบบเราอ่ะ
อ่าสัมภาษณ์ว่าอะไรนะอ๋อผมนึกออกละ
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรักอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกนึกออกแล้ว
นึกออกเฉยๆ
ก็พูดมา
ไม่จำไม่ได้นี่ถามพี่เขา
พี่เติ้ลพูดว่าอะไรอ่ะครับผม
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรักเรา
อ๋อ
แต่เขาสุดท้ายว่าเขาล้อเล่น
อ่าถูก
ได้ไหมได้ไหม
ก็ไม่ได้อะไรครับผมก็ไม่เคยตกหลุมรักใคร
<laughs>
อ่ะเมื่อวันก่อนน้ำปิงเขาบอกว่าให้มาถามเฟิร์สเอาเรื่อง special เห็นกีฬา
ครับ ทำไมถามว่าอะไรนะฮะ
ว่าแบบเฟิร์สจะสามารถ spoil ได้ว่าเป็นยังไงเออเออ
อ๋อเห็นอ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่ผมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้แทนน้ำปิงให้เอง
เอออ่ะตอบลูก
ไม่คือต้องบอกเลยว่า
เฮ้ย
โอ้ยฮัลโหลครับพี่อ๊อฟ อะไรนะ อ๋อพี่อ๊อฟบอกว่าให้ถามพี่อ๊อฟโดยตรงเองดีกว่าครับผม
เออ
ใช่ครับผม
เอาแต่เขามอบหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองให้เรานะ
เขาบอกคุณเป็น PR
อ๋ออ๋อพี่ออฟยึดหน้าที่คืนเหรอฮะโอ้ยครับผมไอ้ถามพี่ออฟเองดีกว่าครับผมคุยกับพี่ออฟไหมฮะนี่ครับผม
อะไรถ้าถามเฟิร์สเฟิร์สอยากตอบว่าอะไร
พี่อ๊อฟบอกว่าโอเคตอบได้เลยครับเฟิร์ส
อ๋อมีเบอร์พี่ออฟเหรอ
โอ้โห
มี
ผมไม่รู้ครับ
อ่ะแต่ว่าคราวที่แล้วเราบอกว่าจะมีแบบแต่งงาน
ผมพูดหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดิจิตอล
ขอความช่วยเหลือนะ
ปริ้น เขาหลับตาแล้วเขาไม่รู้
เอาน้ำไหม
อ่ะเฟิร์ส
อาจจะ ผมไม่ชัวร์
เฟิร์สว่าเราต้องไม่ตายใหม่ลูกเราเป็นคนแบบเติ้ลอยู่
เติ้ลยังอยู่ไหม
ผมว่าคำถามนี้
ให้ผมตื่นเช้าผมง่วงนิดนึง
ผมว่าน่าจะต้องถามพี่เก่ง
โอ้โห
พี่เก่งน่าจะเป็นคนตอบได้ดีที่สุดครับ
อ๋อก็คือแต่งสองคู่พร้อมกัน
อาจจะ
ไม่มีครับไม่แต่งครับ
เราเป็นนักแสดงนะครับเฟิร์สวัน
ไม่มีใครแต่งครับ
ตอนนี้เราเป็นนักแสดงนะทำไมเราเลิกลากันลูก
ผมนิ่งมากครับพี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ใช่ แต่ตาเราไม่นิ่งนะ อ๋อชน
เฟิร์
อันนี้ต้องถามพี่เอาแบบ
สวัน ห้องดำมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังสิเฟิร์สห้องดำมันเป็นยังไง เล่าให้พี่ฟังสิ
มันก็ ไม่มืดครับเป็นห้องสว่างเปิดไฟนี่แหละครับผมแล้วก็ในห้องก็จะมีพี่ออฟ
เออ เออ
แล้วก็มีเรา
เออ
มีผู้กระทำความผิด <laughs> แล้วก็พี่ออฟก็จะนั่งแล้วก็ทำหน้าเครียด
เออ
นี่เขาจะกดโน้ตบุ๊ก
ได้แล้วก็พี่ออฟก็จะมีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย
แต่
เออ
ว่าแบบไม่เอา
นี่ไงเฟิร์สจริงๆเฟิร์สก็ชินแล้วไงก็สามารถพูดได้แล้วล่ะ
ไม่พูดดีกว่า
โอ้
ไม่เป็นไรเราเข้าไปเรามีเหตุผลให้เขามาเพราะเราเป็นคนมีเหตุผล
เออ
ผมพูดได้หรอครับ
อาจจะยัง
หนึ่ง พี่ออฟว่าไงอะครับ
อ่ะจะได้
ดูเมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่
จะได้ดูเมื่อไหร่จะเวิร์กช็อปเมื่อไหร่
อุ้ย ยังไม่รู้เลย
บางทีอย่างเงี้ยผู้ชนะ
ครับ
ตอนนี้พี่
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าที่คิดว่าน่าจะแบบมาก่อนน่าจะเป็นคอนเสิร์ต
อย่าง อ่า
โอ้เสียงดังเลย
มีคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตมี
เฟิร์สบ้านยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอ
ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
ยังอยู่ตรงนั้น
ไม่
คอนเสิร์ตก่อนเราพูดถึงคอนเสิร์ตดีกว่าครับผมว่า
ไม่ตอนนี้เราพูดจากร่างจากวิญญาณไปแล้ว
เดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
ใช่เพราะคอนเสิร์ตใกล้แล้วไงครับผม
แปลว่า เอ้าแปลว่าคอนเสิร์ตก่อน special ใช่ไหม โอเคโอเคเออคอนเสิร์ตใกล้
เอาพี่เติ้ลพูดนะอันเนี้ย
ไม่ใช่พี่บอกว่าเดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตกันก่อนดีกว่า
เออเขาไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตมาก่อนเราค่อยมี special
เอ อ
ฮัลโหลเช็คเช็ค
ก็คือ
เมื่อกี้ไมค์ผมติดไหมอะครับพี่
ไม่มีเขาไม่ได้ติด
ก็คือเดี๋ยวเราต้องซ้อมคอนเสิร์ตก่อนใช่ไหม
ซ้อมก่อนยังไม่ได้ซ้อม
ยังไม่ได้ซ้อม
ครับผม
ผมไม่ซ้อมเลยผมหนีซ้อมด้วย
จริงๆขึ้นคู่กันใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีคู่กันด้วย
ไม่มี
แต่แต่งงานคู่กันในเรื่อง
ไม่แต่งครับ
ก็รอดูคอนเสิร์ตมีเมื่อไหร่นะ
อาจจะไม่
ไม่บอกครับ
เฟิร์ส อ่ะรอดูนะคะ
ครับ
หรือมีอะไร
โอเค
ผม
จะฝากถึงพี่ออฟไหม
นะคะทุกคน
อ๋อสวัสดีครับพี่อ๋อผมไม่ได้พูดอะไรนะวันนี้พี่เติ้ลนะ
เออ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
ครับ
เด็กๆข้างนี้นะต้องมีนะลูก
อืม ตอนใจ พอแล้วพ่อไงแม่ก็มี
แสงก็ได้เลยอ่ะ ไปตรงไหน อีกชิ้นอ่ะ
พี่เติ้ลถอยหลังให้นิดนึงเฟิร์สขึ้นหน้านิดนึง
นี่แหละ
อ่ะต้องพี่เตยนะขอแบบน่ารักหวานโสดหวานมาก หวานหวานมากน่ารักหัวจงหัว
ต้องนี้จ้า
ลูกกล้องนี้นะลูก อ่ะกล้อง
ฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลยครับ
อ่ะกล้องนี้นะลูก
ก็ไม่บอกให้ผม
อ่ะกล้องนี้นะเออยิ้มไว้ลูกก่อนที่เข้าห้องน้ำจะได้ไม่ได้ยิ้ม
ขอฝั่งนี้
ไม่มีห้องดำไม่มีห้องดำ
อันนี้ลูก
ไปใหญ่ไหม อะไรนะ ไม่ทราบว่าจะลงจอเซวาข้างหลังกับภาษาอังกฤษอะ
ยังไงอะแม่
เดี๋ยวหน้าน้องไม่ช้า
ค่ะ
ผมไม่ท
เออเมื่อไหร่นะ
เร็วๆนี้
ไม่บอก
คิว3เนี่ย
ยังเลยครับ
อย่าไปเชื่อ
ยังไม่ได้ได้เลย
โอเคนะทุกคนขอบคุณมากนะคะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับพี่
บ๊ายบายค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เดินไปเลยลูกเดินไป เดินไปลูก
ไม่ถามเรื่องพี่เต้เลยอ่ะ
ก็มัววนอยู่สวิตของแกเนี่ย